กราบสวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนที่เขามารับชมช่องหนุ่มอำนาจพาเที่ยวอยู่ในตอนนี้ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ประมาณ 10 โมงครึ่งครับพี่น้อง 10 โมงเช้า ผู้ขา ออกจากลำลูกกาครับพี่น้องออกจากลำลูกกากำลังขึ้นมอเตอร์เวย์ครับพี่น้องนี่คือ ถนน มอเตอร์เวย์หมายเลข 9ครับพี่น้องหมายเลข 9ครับ จุดหมายปลายทางมุ่งหน้ากะ ยาวๆสุดๆพุ่นก็คือบางนาล่ะครับพี่น้อง นี่คือมอเตอร์เวย์ หมายเลข 9ครับพี่น้อง หมายเลข 9มื้อนี้การจราจรกะ โปรยปลายครับพี่น้องบ่ติดปานใดบ่หลายครับพี่น้องช่วงนี้ แต่ว่าผู้ขาบ่ได้ขึ้นไป บ่ได้แล่นยาวปานใดหรอกครับพี่น้องเพื่อไปลงแถวแถวแฮปปี้แลนด์รามอินทรามีนบุรีครับพี่น้อง เพราะว่าผู้ขาสิไป ทำธุระที่เกษตรนวมินทร์ ครับพี่น้อง เดี๋ยวผู้ขาสิพามาเบิ่ง ถนนหนทาง ช่วงยามมื้อเช้าครับพี่น้องช่วงยามมื้อเช้าสายๆช่วงสายๆในมอเตอร์เวย์ ครับพี่น้อง บ่เป็นแดดลมลมตกดอกครับพี่น้องมืดฟ้ามัวดินครึ้มครับพี่น้อง กรมอุตุเพิ่นก็แจ้งอยู่ดอกว่าวันที่23ถึงวันที่24สิมีฟ้าฝน และพายุคะนองบางที ฟ้าฝนคะนองมีพายุ กระโชกบางพื้นที่นะครับก็ให้ระมัดระวังพวกป้ายโฆษณาปลิวหรือว่า ป้ายขนาดใหญ่เนี่ยครับ พายุคู่มือก็บ่คือเก่าเรื่องฟ้าเรื่องฝนก็อันตรายครับพี่น้อง ย่างไปไสมาไสบ่ว่าแต่อยู่บ้านนอกคอกนาเด้อครับเด้ออันตรายครับ พวกแหวนพวกนาฬิกา สร้อย บ่ว่าแต่เลททองเหลืองเงิน อย่าใส่ครับพี่น้องเป็นสื่อที่อันตราย ครับพลาสติกใส่ได้ครับจังแว่นตาเป็นพลาสติก อันตรายครับคู่มือนี้บ่ว่าไปใส่มาใส่ ในร่างกายไปทงไฮ่ทงนา กางเกงตะขอมันเป็นทองเหลืองครับพี่น้องมันเป็นทองเหลืองหรือเป็นเตเลดก็มี ก็อันตรายคือกัน นี่เพิ่นแนะนำมาครับพี่น้องผู้ขาได้ยินเพิ่นเว้า ให้ฟัง ว่าเป็นสื่อของฟ้า งัวบ่ได้ใส่หยังควายบ่ได้ใส่หยังกะโดนผ่าตายทั้งคอกก็ยังมี กะเป็นไปทั่วทีปครับพี่น้องคู่มื้อนี้ ครึ้มครับพี่น้องครึ้ม ตอนนี้ผู้ขาแล่นมาฮอดช่วงใกล้ๆฮอดรามอินทราแล้วครับพี่น้อง ใกล้ๆรามอินทรา33บวก500ครับพี่น้อง หลักกิโลเมตร33บวก500การจราจรอยู่ในกรุงเทพกรุงไทยมื้อนี้วันนี้ก็เป็นจังซี่แหละครับพี่น้องบ่ว่าขาเข้าขาออกก็ พอๆกันครับพี่น้องมื้อนี้ รถบ่หลายปานใดเพราะว่าเป็นวันศุกร์ครับพี่น้องเป็นวันศุกร์ ขาเข้ารถกับบ่หลายปานใด ขาออกกับพอๆกันครับพี่น้องไปได้เรื่อยๆครับพี่น้อง เลยรามอินทรารามคำแหงก็สิเป็นด่านทับช้าง2ครับพี่น้อง ด่านทับช้าง1ที่อยู่เลยสุวรรณภูมิไป เขาเรียกหมายเลข7มอเตอร์เวย์หมายเลข7นะครับ ด่านทับช้าง2ถ้าแล่นยาวๆไปพุ่นกับตัดออกฉะเชิงเทราพุ่นล่ะครับพี่น้อง ออกไปชลบุรี สุดสายเลยพุ่นล่ะครับพัทยาใต้ พัทยาใต้ แล้วก็ สุดสัตหีบครับพี่น้องสัตหีบ ยาวๆเริ่มติดแล้วครับพี่น้อง เริ่มติดแล้ว บ่ฮู้ว่าข้างหน้าสิมีอุบัติเหตุหรือว่า มีหยังก็บ่ฮู้ครับพี่น้องก็เป็นจั่งซี้บ่แม่นว่าแล่นทางด่วนหรือว่ามอเตอร์เวย์ สิแล่นได้สะดวกสบายเด้ครับคุมื้อนี้ อุปสรรคอุปสรรคหลายๆอย่างครับพี่น้อง หลายๆอย่าง คอยไปคอยมาระวังเอาครับพี่น้อง ก็คือว่าแล้วผู้ข้าก็ ชินเลยครับพี่น้องกับการจราจร เพราะว่า ไปมาทุกมื้อ ทุกวันทุกหม่องทุกบ่อน เก็บมาเราเอามาฝากครับพี่น้องผู้ข้าบ่มีหยังมาฝากก็ได้แต่เก็บภาพ บางหม่องบางบ่อนมาฝากพี่ฝากน้อง เป็นคลื่นน้อยหนึ่งครับพี่น้องถนนเพิ่นบ่ ค่อย ดีปานใดช่วงนี้ มีลูกคลื่นน้อยหนึ่ง เพราะว่ารถบรรทุกหลายก็คือว่า <coughs> รถหนักก็หลาย ก็ปุ๊ปุ๊ปะปะไปว่ากันไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องนี่คือภาพบรรยากาศ ความวุ่นวายครับพี่น้องความวุ่นวายในถนนมอเตอร์เวย์ขาเข้าครับพี่น้อง และเงาๆกับพุ่นละครับ เลยด่านทับช้างกะสิเลี้ยวซ้ายกะสิออกพุ่นละครับ ลาดกระบัง ฉะเชิงเทราสัตหีบชลบุรี ระยอง จันทบุรี ตราดพุ่นละครับพี่น้อง ถ้าแล่นตรงเลยก็ไปสิ้นสุดที่ ออกบางนาครับพี่น้องออกถนนบางนา หรือว่ายาวไปเลยกับพุ่นละครับ ยาวสุดๆกลับไปต่อเชื่อมกับพระราม2 พระราม2ข้ามสะพานแขวน เลยช้างสามเศียรพุ่นละครับพี่น้องยาวๆสุดๆกะลงเทียนทะเล สมุทรสาครครับพี่น้อง ไปประจบกับ ถนนกาญจนาภิเษก ฝั่งตะวันตก มอเตอร์เวย์สายนี่ก็เอิ้นกาญจนาคือกันล่ะครับพี่น้อง กาญจนา ฝั่งตะวันออก เมื่อก่อนนี้เพิ่นเอิ้น กาญจนาภิเษกฝั่งตะวันออกครับพี่น้อง ทั้งบางใหญ่บางบัวทองเพิ่นเอิ้นกาญจนาภิเษกฝั่งตะวันตก คู่มือนี่แถวบางใหญ่ครับพี่น้องก็สิมีทางด่วนเด้อไปจังหวัดกาญจนบุรี ลงนครปฐมออกสุพรรณบุรี ได้ครับพี่น้องไปโผล่แถวๆพุ้นละ แถวๆท่ามะกาพุ่นละครับพี่น้อง แถวพุ่นเขาเมืองกาญ ครับพี่น้องขึ้นทางบางใหญ่ครับพี่น้อง ยาวๆเพิ่นกำลังปรับปรุงตกแต่งอยู่ถนนกะ น่าจะแล้วเสร็จสมบูรณ์เร็วๆนี้แหละครับพี่น้อง ครึ้มครับพี่น้องครึ้ม อากาศ ก็สลัวสลัวครับพี่น้องสลัวสลัว คือฝนสิตก แต่ว่าเพิ่นว่าสิมีฟ้าฝนอยู่ครับวันนี้ กะดินฟ้าอากาศกะ ทุกมื้อนี้กะ น่าจะพายุเข้าครับพี่น้อง ดินฟ้าอากาศก็แย่ การจราจรครับพี่น้องการจราจรก็คือ เห็นนี่แหละครับ หนุ่มอำนาจเก็บมาเล่าเอามาฝากครับพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสู่ขู่สู่คนผู้บ่ได้ไปได้มาผู้บ่ เคยพ้อเคยเห็นหรือว่าเคยเห็นแล้วแต่กระโดนแล้วณเวลานี้ตอนนี้มื้อนี้กะ ภาพบรรยากาศทางกรุงเทพกรุงไทยเพิ่นเป็นจั่งใด ส่งข่าวเก็บมาเล่าเอามาฝากพี่ฝากน้อง เบิ่งบางช่วงบางตอนว่ามันเป็นจั่งใด ความเคลื่อนไหวเพิ่นเป็นจั่งใด ในถนนหนทางกะ เป็นจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง บ่แม่นสะดวกสบายบ่แม่นสนุกสนานเด้อครับความลำบากกากกำก็ แข่งขันกันแต่ละมื้อแต่ละวันครับพี่น้อง แข่งขันกันไปกันมา ความเป็นอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างต่างๆครับพี่น้องคู่มื้อนี้ เมื่อยครับพี่น้องเมื่อยกับการเดินทาง ค่าน้ำมันก็แพงครับพี่น้องคู่มื้อนี้โอ้น้ำมันก็ขึ้น ครับ น้ำมันก็ขึ้น ค่าครองชีพก็ แพงครับพี่น้อง ค่าครองชีพก็ขึ้น แต่ค่าแรงก็ยังคือเก่า ถึงเงินเดือนหลายแต่ค่าครองชีพสูงขึ้นครับพี่น้อง สูงขึ้น มันก็เลยต้อง ดูแลเจ้าของเอาล่ะครับพี่น้องการใช้จ่าย ความลำบากลำกำ เพื่อความอยู่รอดของปากท้องครับพี่น้องต้องดิ้นรนต่อสู้กันไป ผู้ขาก็ ใกล้ทางออกแล้วล่ะครับแฮปปี้แลนด์ มีนบุรีออกไปทางคลองสามวาแล้วครับพี่น้อง ใกล้ทางออกแล้วรถบรรทุกหลายครับพี่น้องมื้อนี้รถบรรทุกหลายเพราะว่าเป็นวันศุกร์ ก็มาหลายๆหม่องหลายๆบอนมาจากทางอยุธยามาจากรจนะ หรือมาจากต่างจังหวัดเฮาทางอีสานตอนใต้ตอนเหนือ หรือมาจากภาคเหนือเพื่อเอาของมาลงท่าเรือ ไปลงท่าเรือทาง แหลมฉบังครับพี่น้องจังหวัดชลบุรีกะมี ขึ้นจากท่าเรือ เข้ามากรุงเทพหรือออกต่างจังหวัดกะมีครับพี่น้อง รถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ต่างๆกะ เพิ่นสิใช้เส้นนี้ครับพี่น้อง เพิ่นสิไปสิมาเส้นนี้ ลำบากครับพี่น้องลำบาก ไปไปมากๆกะมีแต่คนบ้านเฮาล่ะครับพี่น้อง คนบ้านเฮา ครับ มนุษย์เงินเดือน เพื่อครอบครัวเพื่อลูกเพื่อเมียเพื่อลูกเพื่อหลาน ก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนกันไปครับพี่น้อง ใกล้แล้วครับพี่น้องกะ มีป้ายบอกออกหลักสี่ด้วยครับ ถ้าสิออกมีนบุรีจังหวัดมีนบุรี ออกมีนบุรีคลองสามวา ยาวๆสุวินทวงศ์หรือว่าแลนตรงยาวๆไปเลยกะออก หลวงพ่อโสธรจังหวัดฉะเชิงเทราล่ะครับพี่น้อง เส้นนี้หรือไป มอเตอร์เวย์ยาวๆไป ออกพุ่นก็ได้ครับฉะเชิงเทราไปได้หลายทาง ครับสิออกลาดกระบังฉะเชิงเทราสุวินทวงศ์กะ ออกเส้นนี้ได้ครับพี่น้อง แล่นยาวๆก็สิลดระยะ น้อยนึง แต่ผู้ขาทุกมือเนี่ยผู้ขาขอแนะนำ ไปมอเตอร์เวย์เลยครับง่ายที่สุด เป็นลงพลรถ <coughs> ถนนหนทางก็ดีครับพี่น้อง ถนนหนทางก็ดี ครับ เริ่มสิมี เมฆหมอกก็จางๆนิดนึงแหละครับพี่น้อง จักหน่อยก็น่าจะแดดออกฟ้าเปิดนิดนึงแหละครับพี่น้อง เป็นฟ้าเปิดนิดนึงแล้ว ครับ ผู้ขามาหอดเส้น สิออกหลักสี่แล้วครับพี่น้อง ติดเป็นบางช่วงบางตอนครับพี่น้องบางช่วงบางหม่อง เป็นบางหม่องรถกสิสะสม การจราจร ในกรุงเทพนี่แต่ละหม่องแต่ละบอนแถวลาดพร้าว แถวลาดซาน รัชดา ติดเด้ครับพี่น้องติดคักเด้ช่วงนี้ ทุกหม่องทุกบอนติดเบิดเด้ครับ ยามมื้อเช้า บ้านเฮารถหลายครับคุมื้อรถหลาย ใครว่าประเทศไทยจน บ่จนเด้ครับ มีแต่คนรถคันหรูๆแล่นกันเกลื่อนถนนครับพี่น้องคุมื้อ บ้านหนึ่งมีรถอยู่ 2-3 คัน อย่างต่ำ ครับ มีหาคนก็หาคันครับพี่น้อง เพราะว่าต่างหม่องต่างอยู่กัน ยามเมื่อบ้านเมื่อซองไปไสมาไสกะ ยามพี่ยามน้องต่างจังหวัดกะเมื่อคนละคันครอบครัวไผครัวมัน เลยหลายครับพี่น้อง บางทีก็ไว้ทำมาหากินในการเดินทางครับพี่น้อง ในการเดินทาง มันก็ต้องมี ก็คือโทรศัพท์นี่แหละครับพี่น้องต้องมีทุกคนเป็นปัจจัยที่ เท่าใดก็ว่ากันไป ต้องมีครับพี่น้องเพราะว่ามันเป็น เครื่องไม้เครื่องมือที่ต้อง ใช้ครับพี่น้อง ที่ต้องใช้ ถึงแล้วครับพี่น้องทางแยกภูขาลง แล่นยาวๆกับบางหน้าครับพี่น้อง มีรถจอดเสียครับพี่น้อง รถจอดเสียเบนซ์อย่างดีครับพี่น้อง รถเก่าๆ กระบะ หรือว่าเก่าๆบ่ค่อยเป็นหยังเลยครับพี่น้องรถรุ่นใหม่ๆนี่แหละครับพี่น้องส่วนมากผู้ขาย ในทางด่วนเสียรถหรูๆรถใหม่ๆนี่ครับ ซ้ายมือผู้ค้านี่ตรงไปในซ้ายมือนี่ก็เป็น แฮปปี้แลนด์ครับพี่น้องแฮปปี้แลนด์ แฮปปี้แลนด์รามอินทราครับพี่น้อง และก็บิ๊กซี ครับรามอินทรา ครับ เดี๋ยวผู้ขาก็สิแล่นตบขวาเพื่อว่าออกเกษตรนวมินทร์ครับพี่น้องออกเกษตรนวมินทร์ ทางช่วงนี้คุกคักหน่อยหนึงครับพี่น้อง เพิ่นก็ซ่อมอยู่เรื่อยแหละ แถวนี้ถนนดีอยู่ เพราะว่ารถหลาย ไปเรื่อยๆครับพี่น้องเดี๋ยวผู้ขาสิพาเบิ่งสถานการณ์ถนนหนทางแต่ละหม่องแต่ละบอน ในมื้อนี้ครับพี่น้อง ปกติผู้ขาก็ไปวัด ไปทะเล ไปสอกหลอกแสกแหลก ไปพ้อหม่องใด แปลกๆผู้ข้าก็เก็บมาเล่าเอามาฝาก ครับพี่น้อง ฝากพี่ฝากน้องผู้บ่ ทันฮู้ทันเห็น หรือเห็นแล้วโดนแล้วบ่เห็นอีกอยากเห็นอีก กะเข้ามาเบิ่ง ช่องหนุ่มอำนาจพาเที่ยวเด้อครับเด้อ หนุ่มอำนาจพาเที่ยวพาเลาะ เลาะไปไสมาไสไปธุระปะปังไปทำงานทำการ ผู้ข้าก็เก็บภาพ มาฝากพี่ฝากน้องครับพี่น้องบ่ได้ไปเที่ยวดอกครับ หนุ่มอำนาจพาเที่ยวก็คือชื่อซื่อๆครับ บ่ได้เที่ยวดอก ก็แบบ นั้นอย่าเฮ็ดเด้อมอเตอร์ไซค์เนี่ยอันตรายอันตรายครับพี่น้อง ตอนนี้ผู้ข้าวนขวากลับแล้วครับพี่น้อง เพื่อสิข้ามมอเตอร์เวย์อีกรอบ เพื่อมุ่งหน้าไปเกษตรนวมินทร์ครับพี่น้อง ออกไปทางคลองจันทน์บางกะปิพู้นล่ะครับพี่น้อง ผู้ข้าจะไปทำธุระที่นั่น ครับพี่น้อง ถนนเส้นนี้ก็ข้ามมอเตอร์เวย์ครับพี่น้องข้ามมอเตอร์เวย์เพื่อ มุ่งตรงไปทาง เกษตรนวมินทร์ หรือออกหลักสี่ออกรัชดา ได้ครับพี่น้องเพราะว่าคู่มือนี่บ่หลงดอกเพราะว่าถนนหนทางเชื่อมกันเบิดครับพี่น้อง ถึงสิอ้อมกับถนนดีครับพี่น้องถ้ารถบ่ติดนี่ก็ แล่นแป๊บเดียวแล้วครับพี่น้อง ถ้ารถบ่ติด ถ้าฝนตกมากะ ติดเบิ่งบ่เป็นแล้วครับพี่น้อง ถ้าฝนตกมากก็ติด บ่ว่าถนนเส้นใด ถ้าฝนบ่ตกกะพอไปพอมาอยู่ครับเรื่อยๆมื้อนี้เป็นวันศุกร์ครับพี่น้อง เป็นวันศุกร์ เดี๋ยวผู้ข้าก็สิ ข้างหน้าก็สิตบซ้ายออกเกษตรนวมินทร์ครับพี่น้องเกษตรนวมินทร์ หนุ่มอำนาจเก็บมาเหลาออกมาฝาก จังใดก็ฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อผู้ข้าไปไสมาไสกะ สิมีภาพใหม่ๆมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเด้อขอขอบคุณพี่น้องปองปายเฮาที่เข้ามารับชม ช่องหนุ่มอำนาจพาเที่ยวขอให้เจริญเจริญอยู่ดีมีแฮงโยโย่ยิงยิง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าสิมี นึกสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเด้อครับพี่น้อง ขอให้อยู่ดีมีแฮงบุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ผู้ข้ากะสิจบลงแค่นี้ก่อนครับพี่น้องคลิปนี้ มีภาพ ใหม่ๆไปไสมาไส ผู้ข้ากะสิได้ เก็บภาพมาฝากพี่ฝากน้อง ตามป้ายเลยครับพี่น้องบนสะพานยิ่งยาวตรงกับออกเกษตรนวมินทร์ ออกไปวิภาวดีรังสิตแล้วครับพี่น้องแต่ผู้ขาแล่นข้างล่าง เพื่อตบซ้ายออก ถนนนวมินทร์ออกคลองจันทน์บางกะปิครับพี่น้องเพื่อไปทำธุระต่อ เอาขอขอบบุญขอบคุณพี่น้องปองปายสู่ขู่สู่คนด้วยครับเด้อโชคดีมีชัยสู่ขู่สู่คน ขอบคุณครับและสวัสดีครับ